สองสาม สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านกมสามสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขตสาม พวกเรามีสมาชิกดังนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนียชาวิกสิทธิ์โกมลค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลักษิกาการบรรชัยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัสกมลเหลื่อมเทศค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชกรมีเพชรค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนามารินทวีชัยไพศาลกุลค่ะ วันนี้พวกเราจะมาขับร้องเพลง คุณธรรมสี่ประการ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย เชิญรับฟังและรับชมได้แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม คุณธรรมสี่ประการองค์พระผู้บานประทานประชา ให้ทุกคนร่วมศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติตน คุณธรรมอยู่กับใครชีวิตวิไลประเสริฐเลิศล้น คุณธรรมอยู่กับปวงชนส่งผลให้ชาติบ้านเมืองวัฒนา ประการแรกคือความจริงใจสัจจะคงไว้ทั้งกายวาจา ก่อกิจกรรมนานาให้มีคุณค่าให้ความเป็นธรรม ประการสองคือการข่มใจมิให้อ่อนไหวผิดพลาดพลั้ง ความดีที่ช่วยกันทำล้วนนำสังคมชีวิตสดใส ประการสามทำใจทำตนอดออมอดทนและยอมอดกลั้น ไม่ล่วงความดีดึงดันยึดมั่นในความสัตย์สุจริตใจ ประการสี่ละวางความชั่วไม่เห็นแก่ตัวผลประโยชน์ชาติไว้ เพื่อชาติเจริญก้าวไกลพ้องไทยร่มเย็นล้วนเป็นมงคล
มงคลมงคลค้างไว้ เออ
คุณธรรมสี่ประการองค์พระผู้บานประธานประชา ให้ทุกค นร่วมศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติตน
ห้ามแผ่วเสียงสิลูก
คุณธรรมอยู่กับใคร ชีวิตวิไลประเสริฐเลิศล้น คุณธรรมอยู่กับปวงชนส่งผลให้ชาติบ้านเมืองวัฒนา ประการ
ตายตอนจบแล้ว
Thanks for watching.